สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกครับผมนี่ครับ ยังไม่ได้ลงงานเลยครับ เจ้าพลัง 8E โอ้ สงสัยจะโชว์พลังความแรงนะครับ ครับสวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับนี่ครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะพี่น้อง วันนี้มีโชเฟอร์มาขับแทนก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ปกติก็จะขับรถคันนี้แหละครับผม นะครับ นี่ก็ย้ายมาหน้างานใหม่ครับผม นะครับ ย้ายบ่อยครับ ช่วงนี้ดินหายากนะครับ ครับยังอยู่กับเจ้า มาร์คทรีเหมือนเดิมนะครับนะครับ เสร็จงานนี้ก็เอาไปทำบุกี้ใหม่ครับบุกี้รวมนะครับ คันนี้หม้อใหญ่ครับ พลัง ความมันเร็วนะคันนี้ นะครับ เมื่อกี้อาจจะรวมๆเลยนะ อันนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เจ้ามาร์คทรี เปลี่ยนปั๊มมาใหม่แล้วนะครับ ปั๊มโซล่านะครับ ฟันก็อาจจะลดน้อยลงเล็กน้อยนะฮะ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนิดหนึ่งครับผม นี่ครับ ขุดของเราก็ นี่ครับ ปุกกี้ใหญ่ๆนะคันนี้ หน้าดินสวยมากครับผม จะมีเสียงปั๊มเล็กน้อยนะ นี่ก็หน้างานก็อยู่แถวอำเภอกระสังเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวมาชมพลัง E ออกตัวกันบ้างนะพี่น้องนี่ครับ นานๆได้ลงคลิปทีนะครับ สาย FC จะลืมหมดแล้วนะครับ ฝุ่นไงกรุ๊ปเลยนะฮะ ชมพลัง 7E นี่ครับ โอ้นี่มาแล้วอะ จะปูหรือจ่าครับ โอ้หม้อใหญ่มากเลยครับ คันนี้ก็อยู่ดีครับหาชมยากครับ ทีนี้ก็มีคันหนึ่งนะครับ นี่ครับคันต่อไปก็อันนี้นะครับ ฮิโน พลัง195พลังเทอร์โบนะครับ รถมาโซนฝั่งสุรินทร์นะ อู่นี้ใช้ทนมากเลยนะครับ รถนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะฮะ ก็ มี บาดแผลเล็กน้อยครับผม ชมไมโครกันต่อนะ <coughs> อดีตเคยโด่งเคยดังนะคันนี้ Mark 3 ทุกวันนี้ก็ยังนิยมกันอยู่นะครับ เป็นรถตลาดนะ Mark 3 โอเครุ่นเก่าก็ จะขาย Mark 3 ไปซื้อ104นะครับ เป็นบางเจ้านะ บางเจ้าก็ยังใช้งานอยู่นะครับสำหรับ เจ้า SK 120ครับผม อันนี้ก็ไฟฟ้าครบครับ ไฟฟ้ายังดูนะคันนี้ ซีเรียน 9,000 กว่าครับผม อาจจะเสียงบุกี้ดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำสลักปุกกี้ใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กับทีมงานเรานะนี่ครับ นานๆได้ลงคลิปทีครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ มัวแต่ขับแต่รถนะครับ ทำงานครับ ไม่มีคนถ่ายให้ ฮึบ นี่ ยังฟืดฟาดอยู่นะครับคันนี้ 2 ปีแล้วครับ ไปแล้วครับ คันที่2ครับ วันนี้รถวิ่ง3คันนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นรถบริษัทนะฮะ ที่ซื้อมาใหม่ครับ สนชัย นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับรถทีมงานคันนี้ครับ ไม่สวยก็รวยได้ครับผม นี่จะเป็นพลัง 210 ครับ แต่กระบะสูงมากเลยครับ ตูแดง หน้าแดง จะประมาณนี้เลยครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับผม